สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ 4 โมงแลงกับอีก 30 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับ หน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่จะทำการแสดงนะครับ ค่ำคืนนี้ที่สนามข้างหมอชิต 2 นะครับ กทม. เนาะนะครับ ก็กำลังติดตั้งเวทีนะครับ ตั้งเวที ติดตั้งระบบต่างๆนะครับ เพื่อที่จะมอบความม่วนความมันให้พี่น้องได้มามีความสุขสนุกสนานกันนะครับ มื้อแลงอยู่หมอชิต 2 นะครับ ทีมงานป๋าช่วยพาม่วนนะครับ มอบความม่วนความสุขความสนุกสนานนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปทางใดมาทางใดนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือ เดี๋ยวสิคุยกับเงาะน้อยนะครับ สวัสดีครับเงาะน้อย สวัสดีครับ นี่ โอ้ ดาวรุ่งพุ่งแรงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ เงาะน้อยนะครับ เป็นจังใดได้ออกมาคอนเสิร์ตกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้
ดีใจครับผม ดีใจ ภูมิใจครับ เขาแบบบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เข้ามาเล่นในนี้ครับ
โอ้ สองสาม ประมาณสามสี่ห้ามื้อผ่านมาแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เป็นจังใดล่ะ เมื่อยบ่
ก็บ่เมื่อยครับ มันม่วนครับแต่ว่าถามว่าเมื่อยบ่
มันม่วน
มันก็มีแน่ครับ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเอาครับ
โอ้ มีความสุข
แม่นครับ มีความสุข งานเฮาเนาะครับ
งานเฮา
เป็นงาน แม่นครับ
แสดงว่าใจสู้เติบ
สู้ๆ
ใจสู้เติบเนาะ
มีความฝันมาแต่โดนแล้ว
โอ้ มีความฝันมาแต่โดนแล้ว
แต่ส่วนมากสิไปเบิ่งแต่เพิ่นเล่น
อ้าว ตะกี้เป็นแฟนคลับสาวน้อยนำ
ก็
ไปเบิ่งหมอลำพร้อม
เบิ่ง ก็เบิ่งทุกคลิปแหล้วครับ
เบิ่งทุกคลิป
เบิ่ง คันไปไกลๆบ้านจังซี่ก็พอได้ไปเบิ่งอยู่ครับ
เออ
ครับผม
แล้วเฮ็ดจังใดบัดนี้ คิดว่าสู้ไหวบ่
สู้ไหวครับ สู้ไหว
เบิดฤดูกาล 200 เกือบ 300 งานนี่
สู้ไหวครับ
<laughs> มีหยังฝากถึง FC ทางบ้านแน่
ครับ ก็ให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับเด้อครับพี่น้องครับ ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ บ่มีหยังหลายครับผม ก็ขอแค่กำลังใจจากพี่น้องเท่านั้น
ขอแค่กำลังใจเนาะ เงาะน้อยเนาะ โอ้ นี่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งกำลังพุ่งแรงเลยนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทางใดคนก็ถามหา
แม่นบ่
ถ่ายคลิปเงาะน้อยน่ะนะ มาให้เบิ่งแน่มันนะ
โอ้
จัดให้ตามคำขอเรียบร้อยและละเนอนนะครับสำหรับเงาะน้อยนะครับ หลายคนก็ติดตาตั้งแต่มาออดิชั่นนะครับแฮงกิจกรรมที่บอสโจมอบให้เมื่อนั้นก็ได้แก้ผ้าแล่นอ้อมโดมโอ้ <laughs> เป็นนักแสดงอีหลีนะครับ
แม่นครับ อ้าว ใช่ไหมเห็นเบิด ครับผมก็เฮ็ดตามสัญญาที่บอกไว้นะครับแต่ว่า
เออ ก็บ่มีปัญหาเนาะ
ครับผม
ฝนฟ้าอาจจะมีปัญหาในช่วง 4-5 มื้อผ่านมาแต่ไม่มีปัญหาสำหรับเงาะน้อยแล้วก็ทีมงาน
แม่น ครับผม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงอ้าวขอบคุณหลายๆ
ครับ
มาแรงเชิญชวนแน่
เอามากันหลายๆเด้อครับผมที่หมอชิต2ครับผมใต้สะพานเรานี่แหละครับพี่น้อง ก็ บ่มีหยังหลายครับขอแค่กำลังใจเท่านั้นครับ
อ้าวมาเป็นกำลังใจให้เงาะน้อยักันเนาะนะครับ
คร บ
มาแรงนะครับ ที่หมอชิต2นะครับก็ จัดให้ตาม คำขอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลายคนบอกว่าอยากคุยกับอยากให้ไปคุยกับเงาะน้อยแน่เพิ่นว่าเนาะนะครับ เวทีเฮาก็กำลัง จัดตั้งนะครับกำลังจัดตั้ง กำลัง เตรียมงานนะครับ มาแรงกะ เป็นงานภาคกลางกะ แสดงแต่เว้นเนาะแล้วตอนใดก็แสดงตอนนั้นนะครับ แม่นผู้ใดนี่เดินไปนี่แม่นผู้ใดแม่นผู้ใดสวัสดีค่ะ น้อง
ป๋อมแป๋ม
ป๋อมแป๋มเพชรบ้านแพงเป็นไงบ้างลูกตั้งแต่มาออดิชั่น
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากสู้ไหวไหมล่ะ200-300 งาน
ไหวค่ะ
ไหวตัวเล็กๆเอวบางๆอย่างนี้ <laughs> ใจเต็มร้อย
<chuckles> ไหวค่ะ ใจเต็มร้อยมากเลยค่ะแบบ มีงานทำทุกวัน แล้วก็พี่ ๆ ในวงแฮปปีมาก ๆ เลยค่ะ
แฮปปี้มากใช่ไหมมีความสุขมากกับทีมงานแล้วก็เห็นโชว์ของป๋อมแป๋มปีนี้เป็นยังไงบ้างลูก
เหมือน โอ้โฮ ท้าทายมากเลยค่ะ ฉีกแนวมาก
ฉีกแนวใช่ไหม
ค่ะ
โดยเฉพาะเพลง
ยมบาล
ยมพบาลร้องได้เต็มเสียงเต็มปากมาก
ใช้เสียงเยอะมากเลยเพลงนี้
แอบดูแอบเป็นกำลังใจอยู่ข้างล่างนะครับน้องป๋อมแป๋ม
ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ มีโอกาสก็มาเบิ่งหน้าเวทีเด้อค่ะ อีพ่ออีแม่คะ มาชมความอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะคะ
โดยเฉพาะมาแรงเชิญชวนแน่นี่เชิญชวนแน่
มื้อแลงค่ะพี่น้องคะ วันนี้อยู่ที่หมอชิตค่ะพี่น้อง รับรองว่า รับประกันความมัน 1,000,000% ค่ะพี่น้องคะหมู่บ้านอยู่ปราจีนก็ร้านแตกค่ะ
นี่ นวนครล่ะ
นวนครก็แตกเหมือนกันค่ะ
ขนาดมีแต่ขี้ตมนะหน้าเวทีนะ
แม่นค่ะ แต่ว่าจักเกิบผู้ใดอยู่นำหน้าร้านเต็มอยู่
<laughs>
มีแต่เกิบคู่แพง ๆ เพิ่นซื้อมาถอดถิ้มคือใดดอกค่ะ
พอลืมเอาถุงปุ๋ยไปนั่งมาสเก็บเกือบไปล้างขาย
<chuckles> แต่พ่อมันคนละสี แต่บ่เป็นหยัง เราใส่แบบว่าแกมโบ
แฟชั่นเนาะ
ข้างหนึ่งสีหนึ่ง คนละยี่ห้อ <chuckles>
<laughs>
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจสาวน้อยที่หมอชิต 2 วันนี้ด้วยนะคะเจอกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าเป็นกำลังใจเด้อนี่
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งนางเอกตาฮักนะครับน้องป๋อมแป๋มเพชรบ้านแพงนะครับ
ไม่น่าเป็นตลกค่ะ
<laughs> ปีหน้าสิเป็นตลกพุ้นแหม <laughs> งามปานนี้ให้ไปเป็นตลกได้จั่งใด ยายเวอร์สิตกงานเนาะนะครับ พามาเบิ่งหน้างานนะครับนี่นะครับ พามาเบิ่งหน้างานนะครับ กะเอฟซีรู้สึกว่าสิมีหลายๆ คนหลายๆ ท่านมาเซอร์เวย์ มาเบิ่งสถานการณ์ มาเบิ่งสถานที่นะครับ นี่ ตะเตรียมงานมื้อแลงนี่นะครับ นั่งอยู่หมอชิต 2 บ่ต้องมานั่งเบิ่งซื่อๆ เด้อ มื้อแลงเด้อ มาม่วน เข้ามาม่วนได้เลยนะครับ มื้อแลงนี่นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่หมอชิต 2 นะครับ มาม่วน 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 ม่วนนำกันมื้อแลงนะครับ มากันเยอะๆ ให้ร้านแตกอีกนะครับ อยากเบิ่งว่าร้านแตกคืนที่ 3 ต่อกันมันสิเป็นจั่งใด สองคืนต่อร้านแตกนะครับ หมอชิต 2 กะให้ร้านแตกอีกแน่นะพี่น้องนะครับ มาเด้อ มาม่วนนำกันนะครับ มื้อแลง ขอบคุณหลายๆ นะครับ เอาจั่งพ้อกันคลิปใหม่เนาะนะครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีที่กำลังตระเตรียมติดตั้งนะครับ เวที รวมไปถึงพามาพูดคุยกับเงาะน้อยแล้วก็น้องป๋อมแป๋มนะครับ 200 300 งานปีนี้ฤดูกาลใหม่ เป็นจั่งใด แฮ่งเข้ามาใหม่สิสู้ไหวบ่ ทั้งสองคนก็บอกว่าไหวนะครับ แฮ่งม่วนเพิ่นว่า แฮ่งม่วน แฮ่งมีความสุขนะครับ ทีมงานสาวน้อยนะครับ ม่วนแฮงเพิ่นว่านะครับ ซัพพอร์ตกันดีแฮงนะครับ